ถึงตาไม่ได้ที่ตาก็ได้ใจผมละ
<laughs> จะร้องไห้เลยว่าเล่นทีเดียว
สวย ไอ้เหี้ยไม่ ได้มีใครเอานกมาเลิกงานเข้าแล้ว
เหรอ โอ้โหไปนู่นเหรอ
กูจะไปไหนดีเนี่ย ไม่ได้มีใครเอานกมาเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไปไหนไปไหน กูลงป้ายก่อนละกันป้ายมีกล่องป้ายมีกล่อง
ไม่รู้จะไปไหนแล้วลงตรงนี้อีกนะ
ไอ้เหี้ยกูคิดว่ามีคนเอานกมาที่ไหนได้ เดี๋ยวบอกนะกูจะตายคนแรก ใครแม่งไม่เอานกมาวะไอ้เหี้ย ไอ้นามึงพูดอะไรของมึงแวะๆหาอะไรของมึงเนี่ยนา
พูดเบอร์สามพูดจะมั่ว
ไอ้เหี้ย มันจะพูดทำไมอ่ะ
เบอร์สาม เบอร์สาม
มันจะพูดทำไมอ่ะ
ก็อย่าพูดอะครับ <laughs> เงียบเงียบเงียบ
สวัสดีครับพี่
โคตรเอ๋อเลย
เป็นลมเกต
ไม่อะ ไม่
สวยพี่นักทอง ชุบกูชุบกูชุบกูนะชุบกู
ไปเหี้ย
ไอ้เชื่อนะนักแข่งที่มึงพูด skin มันไม่ได้เท่านี้นะแต่แม่งเล่นในคอมแม่งเล่นโหดจริงถึงจะไม่ใช่นักแข่งแต่แม่งก็โหดอะโหดอะโหด
เออโหดโหดโหดครับโหดครับ
เดี๋ยว ใครเอา เหี้ยบอลว่าน่ะ ว่าน่าจะไม่ใช่หรอกแรงบอลมันไม่มีในโลก
อยู่แรงโกครับ
โอ้น้อง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าทำมาเป็นเนียนเลย
เบอร์หนึ่งเฉย
พี่อยู่แรงอะไรเหรอครับ
ไม่มีนะ
อุ้ยแกนด้วยว่ะ ตึงเกิน ตึงไม่มีที่ติ ตึงสุดๆเอาว่ะมีโจทย์ด้วยมีโจทย์มีโจทย์
เจอจบ เอาหัว
สองตึงสองตึง
เจอโจทย์อะเจอโจทย์อะเข้าใจป่ะล่ะ
เอ้า
พี่ล้มอีกแล้วเหรอ
จะชุบแล้ว ไม่มีเหรียญ
<laughs> ล้มโคตรบ่อยเลย
ไอ้เหี้ยมันจะตายอยู่แล้วโอ้โห ไอ้เจอโจทย์ไอ้สัส ว่ากูพอละแค่เนี่ย ไอ้เหี้ยนี่เวล32นี่มึงแรงแก่งไปไหนเวล32จังหวะนี้เวล32ทำไง
แต่เวลาฮีโร่
กระโดดยิงกระโดดยิงหัวกระโดดยิงหัว
ตาย ไม่นะ
โอ้โห ปรับเนี่ย เออเพื่อนเราชุบตรงนี้แหละ
ไอ้เพื่อนเราจุบตรงนี้แหละ
เออกูอยู่ที่เต้าหู้
ตายแล้วสั่งเลยนะ ถ้าเกิดผมตายนี่ผมโดนด่าเละเลยนะเนี่ย ตึกทรงแล้วนะ จะโดนเละเลยอะ เละไม่มีที่ติ
รอชุบ
ไอ้รอชุบรอชุบ
เฮ้ยตัวร้อนจีเลยอ่ะน้องเต้าหู้
แอคนี่แอค
นักแข่งอ่ะมันจะเป็นโหดนะเว้ย
เยอะเยอะ
นักแข่งมันจะโหด แต่นักแข่งมันต้องมีลูกซองควงม่วงเดี๋ยวนะแล้วเนี่ย skin ที่อะไรไอ้ปอบปลาฉลามเนี่ย อะไรวะ
เออนักแข่งก็ต้องมี skin ดีๆนะ
แต่แม่งเล่นโหดนะเว้ยมันเล่นในคอมอ่ะมันเล่นโหด
<laughs> นักแข่งมันต้องมี skin ดีๆต้องจำไว้นะทุกคน
แต่กูดูจากทรงอ่ะเขาน่าจะถอด skin ปืนแล้วแบบสู้กันนะอันนั้นอ่ะมันแบบสูสีกว่า
<laughs> รวยจัดเฮ้ยมาเหรอ
กูคุยคนเดียวใช่ไหม เอาดิเหี้ย เฮ้ย นี่แหละที่จริงกูเอาเลยพี่คนไทยมันเจ็บมาก เอาเลยพี่ เอาเลยสวยพี่ ได้สัตว์กลับมาแก้แค้นมึงแน่
หมดตี้ว่ะ ตึงมาตึงมาตึงมา
ตึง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 
ตึงจัด
พี่เก็บหมดแล้วมันไหนพี่
นี
ผมเพิ่ง่ฆ่าสองเองพี่เฮ้ย
หนีผมบึกค่าสอง
มึงยัง เดี๋ยวยังมีคนอยู่เมืองนี้อีกเหรอ
ไม่ได้ว่ะ
โคตรตึงเลยนักแข่ง
ไม่เดียวแข่ง
พี่ไม่ใช่นักแข่งคนคอมโคตรตึงเลย แบบพี่ควรแบบไปแข่งอีสปอร์ตได้แล้วนะ
เอาจริงๆผมว่าแข่งผม
เบอร์หนึ่งอะเบอร์หนึ่งอะเบอร์หนึ่งอะเบอร์หนึ่ง
ก็เป็นนักแข่งอยู่อะน้อง เป็นนักแข่งอยู่อะ
กูฆ่าสามเองโอ้โหฆ่าโคตรน้อยอะ
พอดีผมเป็นนักแข่งอยู่ครับตอนนี้เลิกแข่งแล้ว
โคตรโหดเลยอะพี่
<laughs>
พี่โคตรโหดเลยอะพี่โคตรโหดเลยอะ
ธรรมดาครับธรรมดาครับ
รักแข่งได้เลย
เป็นนักแข่งอยู่ครับของทีม อีโวครับ <laughs> อีโวอะไรวะนะ
ผมอยู่เมืองพี
อีโวเฉยเลย กว่าล่วงต่อนะน่าจะล่วงต่อน่าจะเปิดเขาก่อนนะ
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
โคตรเจ็บว่าตัวเองมีคนเดียวด้วยแล้วเปิดคนเดียวด้วย
ไอ้นะเจ็บเลย ไอโวดำเนี่ย
ไม่น่ารอดว่ะ
โอ้สามตัว
บอกแล้วรีบเปิดโอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
ไอ้นาง พี่นักแข่งมาช่วยด้วย พี่เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
พี่อะไรเจ็บแล้ว
ทำไมมันหนีกัน ต้องผม
ผมต้องผม พี่ยิงอยู่นี่พี่ยิงอยู่นี่ อีไอ้หัวอีหัวไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับเป็นคน
พี่นักแข่งกูตึงมากเลยตอนเนี้ย แต่กูรอดูพี่นักแข่งแบบกูแอดเพื่อนพี่นักแข่งไปด้วย
เอาว่าเพื่อน500ครับ
มันเปล่า
เฮ้ยมันตายมันตาย
ล่วง
มันโหดว่ะ ตีออกเลยเพื่อนวงเลย ไปดอกมันต้องไปในวง แต่ดูทรงมันจะไปไม่ได้
เฮ้ยพี่นักแข่งกู เชี่ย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 ดูสเต็ปพี่นักแข่งกู เสียงมันอยู่แถวนี้พี่ พี่เอามันพี่ซ้ำ พี่ซ้ำ
ถ้ามาแย่งของเพื่อนบอกเลย เฮ้ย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 มันเลี้ยวมันเลี้ยว
มึงอยู่ไกลๆ airdrop หน่อย
และติด ของอย่าง ติดเสียง64
เฮ้ยของดีอยู่นะเก็บเสียงอะไรอ่ะของตกมันดี
แต่อยากได้เกาะสี่อะดิ
โอ้ ยเชี่ย
ตาย
แควสพี่นักแข่งไปรอเหี้ยโคตรตึงเลยโอ้โหดูเกาะมันดีดูพี่นักแข่งกูยิงไปเกาะซีดเลยอ่ะ พี่นักแข่งมีตัวใกล้ๆบ้านพี่มีตัวใกล้ๆบ้านพี่
แข่งรถเนี่ยเพื่อน
ผมได้ยินเสียง พี่เอาเลยไอ ตัวนี้แหละที่มันฆ่าผม พี่ระวังไหมนะพี่มันมีลูกซองมันมีลูกซอง พี่ระวังระวังระวังพี่นักแข่งกูไม่เคยตายเลยตาย3-4 รอบ พี่นักแข่งกูลากหัว
นักแข่งของจริงนักแข่งของจริง
แต่ทำไม skin XM8 พี่ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะมันต้องแบบ skin สีม่วงนะ
ไม่มีตังค์อะครับ
แต่ก็เขาก็ลากหัวได้
คือมันอยู่ตรงไหนวะน่ะ
นั่นพี่เอาเลย
มันคนอ่ะเอาดิ
เอากันแปดโอ้โหไม่ทัน
ผมว่าหลบก่อน
สเต็ปลากหัวพี่ ไม่ตายดิ พี่มีคนขึ้นมาชาร์จไม่มีชายสัตว์เลี้ยง
เกาะแตกแล้วอี
มึงให้กูเรียกเขาว่าคุณยาย คุณลุง คุณลุงเอามันคุณลุง เขาน่าจะอายุเยอะกว่ากู
เยอะอยู่แล้วนะ
ตาเลยดีกว่า ตาเอาหัวโอ้โหมันไม่ได้ดิตาต้องเอามันวิ่งออกมาก่อนตา ตาระเบิดสวยตาสวยสวยสวยระเบิดระเบิดไม่โดนสวยตา ไอ้เหี้ยตาลือ ตาโคตรโหดเลยเหี้ย บ้านความตา เลย ระเบิดตา ระเบิดตา ตาสวยตา สวยตา
ตา9 คิว 10 คิวแล้ว
อีกสองคนเพื่อนเดียวกันนะ
คนดู13คน
แต่คนดูกู20 กว่าคนอ่ะตอนนั้นอ่ะ
เย้โคตรตึง
ตากระโดดยิงได้ปะใช้เอ็กเอ็มใช้เอ็กเอ็มแปดกระโดดยิง เลยตา เลยตา ตาต้องได้ที่หนึ่งถ้าเกิดตาได้ที่หนึ่งระวังนะตาถ้าเกิดมาเข้าสองคนก็น่าจะไม่ไหว มันวิ่งจู๊กอะตา ตากูเหี้ยตากู ตาต้องดักรอมาทีละคนแล้วมึง มันมาตา สวยตาสวยมาก ที่ไหน เหี้ยไอวอลโคตรเยอะเลยเหี้ยอย่าง แม่งอย่างก็เล่นสร้างห้องอะไอวอลแบบหรูจ้า ชิบหายละ ตากูซวย ถึงตาไม่ได้ที่หนึ่งตาก็ได้ใจผมละ
<laughs> จะร้องไห้เลยว่าเล่นทีเดียว นี่กระปาระเบิดขยันกันจังแล้วเว้ย
มันเหมือนมันจะขึ้นมานะตา ตาวันสวยปะไอ้เหี้ยแม่งน็อกระเบิดตัวเองโคตรโง่เลยมันอยู่ในแถวนี้แหละ ตาไปไกลๆตา
ตาล่องหน
สวยตา สวย ไอ้เหี้ย
ตึงจัด
ตากูที่หนึ่ง ตาผมขอแอดเพื่อนตาไปได้ไหม
<laughs> ขอแอดเพื่อนเลยเหรอ
ตากูที่
บอกแล้วผมนักแข่งตึงจัด ดูนะ เข้าห้องไปมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เป็นเพื่อนผมคนตา
ผมเคยเป็นนักแข่งมาก่อนครับ
โอ้โหส ใช่เลยอ่ะตา
เดี๋ยวไป
สวยตา
กินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาเล่นใหม่ครับ
ครับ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  โอ้โหตากูโคตรตึงอ่ะ
<laughs> ตึงตึงตึงเกินไปละไปละเจอกัน
なんだか寂しい。お願い待って。もうすぐもっともっと呼ぶから。当たり前みたいな言葉なんてやめてよだって。